สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะกลับมาแล้วนี่คือทิ้งคิดคลับมาแล้วนะคะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันก็คือเวลาโดยประมาณทุ่มครึ่งจันทร์ถึงศุกร์ค่ะที่นี่สวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด วันนี้มีคำถามจากคุณจุ๊บจิ๊บบอกว่าทำอย่างไรเมื่อมีคนมาขโมยผลงานเราไปนำเสนอต่อนายทั้งๆที่เราเป็นคนคิดและกำลังจะนำเสนอ แต่ก็บอกว่า นายนั้นนัดวันที่สิบห้า แต่จุ๊บจิ๊บยังไม่ได้นำเสนอเพราะรอที่จะทำให้เสร็จก่อนก็เลยยังไม่ได้นำเสนอนาย ปรากฏว่าในการประชุมนั้นคุณจุดๆๆเนี่ยนะคะบอกว่า ได้มีการนำเสนอผลงานของคุณจุ๊บจิ๊บเอาผลงานของคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยไปเสนอนายแล้วบอกว่าเป็นของตัวเองซึ่งคุณจุ๊บจิ๊บก็เสียใจมากไม่รู้จะทำยังไง อันนี้เราลองมาวิเคราะห์อย่างนี้ดูนะคะคุณจุ๊บจิ๊บมันก็ทำใจลำบากเนาะงานเราแท้ๆแล้วก็ไปบอกนายว่าตัวเองทำเนี่ยมันทำใจลำบากแต่ต้องมาวิเคราะห์ร่วมกันนะคุณจุ๊บจิ๊บเนาะ บอกว่าคุณจุดๆๆเนี่ยนำเสนอนายในที่ประชุมเพราะนายนัดวันที่สิบห้าแต่คุณจุ๊บจิ๊บรออยู่อยากจะทำมากเพิ่มขึ้นให้นายมีตัวเลือก อย่างนั้นใช่ไหมคะทีนี้พอถึงเวลาประชุม ก็คาดว่าคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแน่เพราะไม่งั้นก็คงไม่มีใครนำเสนอผลงานของคุณจุ๊บจิ๊บต่อนายแน่ๆในขณะที่คุณจุ๊บจิ๊บไม่ได้อยู่ในที่ประชุมและก็ไม่ได้นำเสนอผลงานของตัวเองที่ได้รับมอบหมายให้ทำมีคนนำผลงานของคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยไปนำเสนอต่อที่ประชุมแล้วก็ต่อให้นายได้รับทราบ เราต้องมาคิดก่อนว่าคุณจุดๆๆที่ว่าเนี่ยซึ่งคุณจุ๊บจิ๊บบอกว่าไม่อยากจะตั้งชื่อนี่นะคะ นำเอาผลงานของคุณจุ๊บจิ๊บไปนำเสนอเนี่ยเราต้องมาคิดก่อนว่าเขานำเสนอให้หรือเปล่าแทนคุณจุ๊บจิ๊บหรือเปล่าตรงนี้คุณจุ๊บจิ๊บไม่ได้บอกมา คือเมื่อเวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะอยากจะชวนอย่างนี้ก่อนว่า เรามองที่ตัวเราเองก่อนก่อนที่จะมองออกไปข้างนอกว่าคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้นะคะแน่นอนค่ะสมมุติสมมุติว่าคุณจุดจุดจุดเนี่ยเขานำเสนอผลงานเอาหน้าก็จริงแต่ทีนี้เบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงเราต้องคุยกับเขาเราต้องถามเขานะคะตรงๆกันไปเลยเขากล้านำเสนอผลงานเราให้นาย เราก็ต้องกล้าที่จะถามเขาตรงๆแต่ว่าไม่ได้ถามหาเรื่องไม่ได้ชวนท้าตีท้าต่อยแต่ถามด้วยเหตุแล้วก็ด้วยผลด้วยการควบคุมอารมณ์ของเราให้อยู่เป็นปกติก่อนแล้วค่อยถามคุณจุดๆๆนะคะเมื่อถามได้เรื่องแล้วอันนั้นแหละมันถึงช่วงเวลาที่จะต้องคุยกันอย่างเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลนะคะถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเราได้ยินมาอย่างนี้ว่านำเสนอผลงานเรา ให้กับนายโดยที่เราเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้อยู่ในนั้นขโมยผลงานเรานี่ เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณจุ๊บจิ๊บตั้งสติชวนคุณจุ๊บจิ๊บตั้งสติก่อนค่ะเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับเรา ตั้งสติกับตัวเองก่อน รักษาใจของตัวเองก่อน รักษาใจให้ได้ก่อน แล้วเราค่อยไปหาคำตอบจากคุณจุดจุดจุด ไปถามเขา ด้วยเสียงปกติธรรมดานะคะ อาจจะใช้คำถามที่ถามเป็นเรื่องปกติกลางๆ สบายๆ เออ วันนั้นเราไม่ได้ประชุม ขอบคุณนะที่นำเสนอผลงานของเราแทน หรือว่าวันนั้นได้มีการนำเสนอผลงานใช่ไหม เราก็รออยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราอยากจะให้มันดีกว่านี้อะไรเงี้ย พูดเป็นกลางๆไป หรือว่าอาจจะบอกเป็นในๆว่าเนี่ยผลงานเรานะ เราก็อาจจะได้คำตอบอีกแบบหนึ่งก็ได้ ถ้าชวนคุณจุ๊บจิ๊บทำอย่างนี้ ไม่ทราบว่าคุณจุ๊บจิ๊บจะเห็นด้วยหรือเปล่า ลองดูนะคะ คุณผู้ฟังคะ มีหลายครั้งต่อหลายคราวแหละ ในสิ่งที่เราทำไปแล้ว และมีคนนำของเราไป บอกว่าเป็นของตัวเอง อะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องกลับมารักษาใจเราก่อน แล้วค่อยดำเนินการต่อไป เพื่อที่จะหาเหตุผลว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อถ้าหากว่าเขาเอาไปจริงๆ ก็อ่ะไม่เป็นไร ปล่อยเขาไปก็แล้วกันนะคะ ยกให้เป็นทานอะไรก็ได้ หรือว่าถ้าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆ เราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นตั้งสติรักษาใจก่อนที่จะดำเนินการขั้นต่อไปดีไหมคะ อันนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันกับคุณจุ๊บจิ๊บในวันนี้เท่านี้นะคะ วันพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อไปค่ะกับทิ้งคิดคลับกับดิฉันไจตนย์ วันนี้ลาสวัสดีค่ะ